บรรยากาศทุ่งนากว้างใหญ่ ในชนบทภาคอีสาน ทุ่งข้าวหอมมะลิข้าวนาปรังกำลังออกรวงสวยงามมากเต็มทุ่งนา วันนี้ก็เป็นเย็นของวันที่ 13 มีนาคม 2568 เราพา ทุกคนมาอยู่ที่ชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะวันนี้ ชมทุ่งข้าวนาปรังเนาะเป็นข้าวหอมมะลิแต่หว่านเป็นข้าวนาปรังเนาะ ใช้ระยะเวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ออกรวงแล้วเนาะ หว่านปุ๋ยครั้งเดียว รวงข้าวนี่ออกสม่ำเสมอกันมากเลยเพื่อน สม่ำเสมอไม่สูงไม่ต่ำกว่ากัน กำลังสวยเลยเม็ดข้าวก็กำลังจะ เริ่มลงอาจจะเริ่มมีเม็ดแล้ว <laughs> โอ้ กว้างใหญ่มากเลยเนาะเจ้าของ ต้องมาสูบน้ำออกเพื่อนเพราะว่าข้าวออกรวงแล้วตอนนี้ ก็เลยต้องสูบออก นี่ได้ยินแต่เสียงเครื่องสูบน้ำเนาะ เสียงเขียดร้องก็มีเสียงนกก็มีตรงนี้ ก็ฝนตกมา 2-3 วันนี่น้ำเยอะเกินเนาะก็เลยต้องสูบออก เพราะว่าข้าวออกรวงแล้วใกล้จะมีเม็ดแล้วก็เลยต้องสูบออกบ้างเนาะไม่ให้เยอะเกินไป เดี๋ยวลงเกี่ยวไม่ได้เดี๋ยวรถเกี่ยวข้าวจะจม <laughs> ก็เลยต้องสูบน้ำออก สูบน้ำออกใส่ชลประทานคืนทีแรกเปิดน้ำจากชลประทานนี่แหละใส่นาข้าว ผลสุดท้ายต้องสูบออก เพราะว่าน้ำเยอะฝนตกมาติดต่อกัน3 วันพายุเข้าเนาะอีสานเรานี่ คนที่ไม่ค่อยมีน้ำก็ได้โอกาสน้ำเยอะพอดีช่วงฝนตก3 วันนี่ ทำให้ข้าวออกรวงแล้วก็ลงมีเม็ดได้เนาะ โอ้ต้องสูบออกเลยเนาะ สูบน้ำออกจากนาข้าวเพื่อนน้ำเยอะเกินไป ฝนตกติดต่อกันหลายวันก็เลยน้ำเยอะ ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้วเนาะ ทุ่งนาใกล้หมู่บ้านนะเพื่อน แถวชนบทหมู่บ้านในชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะ ทุ่งข้าวนาปรังกำลังออกรวงสวยงามมากเต็มทุ่งเลยตอนนี้ ที่เห็นนี่ก็เป็นรวงข้าวทั้งนั้นเลยเนาะนี่ รวงข้าวหมดเลยเพื่อน ข้าวหอมมะลินาปรัง ในชนบทอีสานในจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ เพื่อนๆชมคลิปจบแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เนาะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีคนสุรินทร์ของเราได้ทำคลิป นำบรรยากาศ แถวๆบ้านรอกแถวๆชนบทของอีสานเรา มาให้เพื่อนได้ชมกันอีกเนาะเป็นบรรยากาศธรรมชาติแถวชนบท แถวอีสานบ้านเราเนาะ ช่วงใกล้จะค่ำแล้วเพื่อนนี่นกก็บินเข้ารังแล้ว โอ้จะมืดแล้ว